คุณผู้ชมครับ เอาไปเยี่ยมชม ฟาร์มหมูป่าอำเภอภูหลวงเนาะหนองเก้งเนาะ หนองเก้งอำเภอภูหลวงจังหวัดเลยนะครับเยี่ยมชมสถานที่ การ จัดการเรื่องหมูป่า หมูป่าตัว อายุประมาณกี่วันนะเนี่ยตัวเล็กเนี่ย ตัวเล็กนิดเดียว โอ้
ตัวเล็กนี่เพิ่งคลอดไว้มันพอ
กี่วันนะ ตัวมันเล็กจังอะ
น่าจะประมาณ20 วันเนี่ยจ้ะ
20 วันแล้วเหรอนั่นน่ะ
จ้ะ
โอ้แสดงว่ามันใหญ่กว่ากำปั้นนิดนึงไหมประมาณเนี้ยเนาะ
จ้ะ
คลอดทีหนึ่งประมาณกี่ตัวนะ
10 ตัวขึ้นอยู่ถ้าแม่มันอันอุดสมบูรณ์ดีนะจ๊ะ
สมบูรณ์ดีหมายถึงว่าตัวใหญ่
จ้ะ
ตัวใหญ่นั่นเป็นตัวอะไรนะตัวใหญ่เป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวผู้เหรอ
อันนี้เป็นตัวผู้เหรอตัวผู้มันจะตัวใหญ่แล้วหมูน่ะ
ตัวผู้นะ
อันนี้ตัวเมียของเจ๊นี่หลายกี่ตัวเนี่ย
เอ๊ะ
4 5 6 7ไหนล่ะ8 9 10
จ้ะ ตัวผู้จะมีอยู่สอง
10 ตัวผู้ตัวใหญ่ใช่ไหม โอ้
ตัวผู้แหละมันเป็น
ตัวผู้ก็ทับไปเรื่อยๆ
แผงน่ะ มันหัวมันเป็นแผงขนแบบนั้นน่ะเป็นแผงขึ้น
อ๋อถ้าเป็นแผงขึ้นใช่ไหม สังเกตใช่ไหม
จ้ะ
ตัวผู้นี่ก็มีหน้าที่ทำงานอย่างเดียว
จ้ะ
อาหารน้ำอยู่นี่นี่เขาก็กินเองทั้งนั้นมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรไม่ได้เอาอาหารให้
ไม่
เวลาเราไปธุระไปนู่นไปนี่ก็ไม่ต้องอะไรมากมายทั้งนั้น
เรา ให้อาหารเป็นเวลา
เป็นเวลาให้เช้ากับเย็น
จ้ะ
ให้ตอนเช้ากับตอนเย็นแค่นั้นเอง
น้ำเราก็ใส่อย่างนี้ไว้
น้ำมันก็กินเองของมันอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเราใส่ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเนาะ แต่ส่วนใหญ่ฝนตกมันก็เข้าร่ม หรือว่าไม่เข้า
เข้าร่มเข้าในคอกจ้ะ แต่ มันมีแดดมีอะไรเราก็ปล่อย
แดดมันจะเข้าจะออกมันก็ไม่มีผลอะไรเนาะมันทนแดดทนฝนอยู่แล้วไหมพวกนี้เนาะ
เวลาฝนตก
หมูป่า
ก็เดินเข้าในร่ม
เข้าบ้างไม่เข้าบ้างก็แล้วแต่
จ้ะ มันก็เล่นน้ำเลยส่วนมากวันนั้นฝนตกก็เล่นน้ำ
ทีนี้เวลา ให้แยกลูกแยกอะไรนี่ก็คือว่าจับออกไว้ข้างนอกกันเท่านั้นเอง
จ้ะ
แล้วแม่เขาก็จะทับเอง ก็จะใช้เวลาประมาณกี่วันนะ ที่เขานั่นนะ
มีทับแล้วเท่าไหร่เท่า เราไม่ได้นับนะ
ไม่ได้นับ ก็ประมาณ40 วันก็ถอดได้ใช่ไหม
จ้ะ
ก็คือแยกลูกออกเลย ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ดูแล จากนั้นก็ไม่ได้ดูแลอีกแล้ว
จ้ะ
ก็ปล่อยให้เขาเดินเดินเล่นไป ดูแลไป
หน้าที่เราก็มีแต่หัวหาอาหารกับน้ำนั่นแหละให้แค่นี้
อาหารนี่นอกจากผักแล้วอะไรอีกผักแล้วก็
ลำจ้ะ
ลำมาให้ด้วยเหรอ
ลำผสม
ผสม อาจจะผสมน้ำให้มันด้วยเหรอ
ผสมในผักนั่นแหละ
อ๋อผสมในผักก็เติมน้ำนิดหนึ่งไหมหรือว่าไม่ต้อง
จะเติมน้ำนิดนึงแล้วก็เทใส่ราง
อืม คือถ้าจะให้ดีก็คือมันชอบอาหารที่มันปรุงกันผสมผสานกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
จ้ะ
อืม
เป็นเปลือกผลไม้มันก็กิน
สับปะรดกินไหม
กินจ้ะ
อืม
มะม่วง
โอ้
สับปะรดเปลือกเงาะ
อืม กินหมด
จ้ะกินหมด
ต้นกล้วย
กิน
เห็นเจ๊บอกว่ากินผักตบด้วยผักตบชวาด้วย
กินทุกอย่าง
กินดิ
กินอะไรที่เป็น
ก้านต้นกล้วย
ใบเป็นพืชเป็นอะไรกินหมด
อืม ก็กินง่ายกว่าแพะเดี๋ยวถ้างั้นนะ
หนูว่ามันกินง่ายกว่าแพะ
แพะมันกินยากอยู่นะ
แพะมันกินแต่หญ้าไหมหนูว่า
อืม เนี่ยบางทีการ
แพะมันกินอย่างกินแบบไม่หยุดอ่ะมันกินทั้งวัน
<laughs> กินทั้งวัน ตกลงหมูนี่กินเยอะกว่าแพะไม่ใช่เหรอ
กินเยอะแต่มันไม่ได้กินทั้งวันนะ
เออแต่ถ้ามันมีมันก็กิน
มีก็กิน
แต่ส่วนใหญ่ไม่ได้ให้มันทั้งวันเอง
แต่เราไม่ได้ให้ทั้งวัน
เออแต่ส่วนใหญ่แพะนี่ ถ้าให้มันตลอดมันก็กินทั้งวันเหมือนกัน
ไม่ลุงแกว่าเลี้ยงแพะมันเลี้ยงยากกว่า
กินน้อยกว่า เหรอลุงที่ไหนหมายถึงที่ไหน
อืม ลุงลุง ลุง
ลุงอยู่นี่เหรอ
จ้ะ
ลุง
ลุงแกเคยเลี้ยง
ซ้อนนี่เหรออ๋อแกเคยเลี้ยงแพะมาก่อน
จ้ะ จ้ะแกเคยเลี้ยง
แกเคยเลี้ยงแพะมาด้วยเหรอลุงเนี่ย
แกบอกว่ามัน
มันยากกว่า
เอาเวลานั้นมันก็หัวชนตรงที่เรากั้นไว้น่ะ
ชนกันอ๋อดันกัน
ดันดันพยายามจะออก
เดี๋ยวขอเป็นอิสระอะไรเงี้ย เออ ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
จ้ะ
อืม แต่ว่าดูแล้วเนี่ยหมูนี่มันก็ดูแล้วไม่น่าจะยากเท่าแพะหรอกมั้ง
ไม่ยากจ้ะอันนี้หนูก็ไม่เห็นแกฉีดยาฉีดอะไรก็ไม่เห็นแกฉีด
แกฉีดยาไหม
ไม่เห็น
ถ่ายพยงพยาธิไหม
มีถ่ายอยู่
ถ่ายด้วยเหรอ
ม
ถ่ายก็ผสมผสมให้มันกินไหมหรือไง
ี จ้ะ น่าจะอย่างนั้นแต่ว่าที่อยู่กับแกมาไม่เห็นแก แกก็ให้แต่ผักอย่างเงี้ย
เหรอ
ผักกับลำ
ผักกะหล่ำ กินก็ง่ายบางทีโยนให้มันก็ยังกินเลยเนาะเมื่อกี้นี่เนาะ
จ้ะ
มันก็ไม่ได้แสดงว่ามันไม่ได้ยุ่งยากอะไรนี่ อืม
ถ้าเราไม่อยากซื้อหรือว่าผัก
ไม่อยากซื้อหมายถึงอะไรไม่อยากซื้อหัวอาหาร
ไม่อยากซื้อ เหมือนกับว่าเป็นผักเป็นอะไรไม่มีเราไม่อยากซื้อก็ผักกระถินตามรั้วตามไอ้นั่นตัด
ปกติมันเยอะอยู่แล้วตอนนี้เนาะ
จ้ะ เราก็ตัดมาแต่ไม่ต้องเอาลำใหญ่เอาลำเล็กๆมันน่ะ แล้วก็มาเข้าเครื่องบดแล้วก็มี
อืม อืม
ต้นกล้วย ต้นกล้วยเราก็มาสับ
จริงๆแล้วเนี่ยเราตัดเป็นกิ่งให้มันนี่มันโยนให้มันนี่มันจะกินไหม
มันกินแต่มันกินไม่หมด มันจะกินแต่ใบ
คือเราเสียดายมัน
จ้ะเราก็เลยเราต้องบด
เราต้องบด
เพราะมันมีหมูเล็กด้วยไง เราก็ต้องบดให้
อ๋อแต่แพะเนี่ยเอากระถินจะเป็นกิ่งใหญ่ๆหน่อยเอาวางบนโรงเรือนอะไรให้มันนี่มันก็กินเล็มกินจนหมดนะ
อันนี้มันจะไม่กินกิ่งมัน
แต่อย่าเอาวางพื้นแค่นั้นเอง อะไรนะ
ตรงกิ่งไม้มันจะไม่กินนะนะ
นี่ครับตัวผู้ทำงานแล้วเนี่ย
<laughs>
<laughs> เริ่มทำงานแล้ว มีหน้าที่ทำงานอย่างเดียว <laughs> กินกับทำงาน
อ้วนจังอะ
นี่ครับ คือเขาก็จะ ตัวเมีย2ตัวนี่ก็น่าจะรับไหวอยู่เนาะ10ตัวเนาะตัวเมีย10ตัว
อันนี้น่าจะตัวเมียห้าตัวผู้สอง
ตอนนี้เหรอที่นาฟาร์มแล้วเนี่ยนะ
จ้ะ
เอาตัวผู้เยอะกว่าเหรอ
ตัวผู้สอง
แต่ว่าตอน
ตัวเมียห้า
อ๋อ แต่เมื่อก่อนตัวเมียเยอะกว่านี้แต่ว่าโดนอาจจะมีใครมาขอแบ่งไปประมาณนั้นไหม
จ้ะจ้ะ
เมื่อก่อนเจ๊ทำคอกนี่ไม่ใหญ่เท่านี้แล้วก็หมูก็ไม่เยอะเท่านี้ ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นเจ๊ทำไมถึงเลี้ยงเยอะขึ้น
แกขายตรงนั้นไง
เห็น
ขายที่ตรงนั้น แล้ว
แล้วทำไมเจ๊มาหันมาเลี้ยงหมูเยอะขึ้นเนี่ยเป็นเพราะอะไรเมื่อก่อนเห็นเลี้ยงอยู่ไม่กี่ตัว มันดีเหรอนี่ไง
มันก็
ทำกำไรให้
ขายลูกค่ะ ขายลูกได้กำไรพอ
ทำกำไรให้ดี
จ้ะ
ก็เลยติดใจ
จ้ะ
<laughs> แล้วดูเหมือนว่าเจ๊กับ
ขาย
ลุงนี่ก็ทำเนี่ยทำตะข่ายทำอะไรอย่างกว้างขวางเลยตอนนี้
ก็ที่ตรงนี้มัน
นั่นหมายความว่ามัน ตอบโจทย์ใช่ไหมเลี้ยงหมูนี่
ค่ะ ก็หมูเล็กเราไม่ได้ขายแม่พันธุ์ ขายแต่หมูเล็กออก
แต่บางทีเราก็เปลี่ยนสลับแม่พันธุ์บ้างอะไรบ้าง
10 ตัว 10ตัวก็ได้แล้ว7,000อาหารเราก็ไม่ได้ซื้อไม่ได้ลงทุนอะไร
ใช่ไหม
ขายลูกอย่างเดียว
ผักเผือกก็ไปผูกร้านค้าเขาไว้ผูกร้านหมูกระทะไว้
จ้า ใช่
แทบจะไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนี่เติมแต่น้ำมันไปเอาแค่นั้นเอง
ไม่ได้ลงทุน ใช่ค่ะ <laughs> ต้นกล้วยก็
<laughs> เออ
ตัดเอา
ต้นกล้วยทุกวันนี้มันเยอะไงกระถินก็เยอะ
ต้นกล้วยเนี่ย มันมาเข้าเครื่องไม่ได้
อ๋อเครื่องรุ่นนี้มันสับต้นกล้วยไม่ได้
เข้าเครื่องไม่ได้แต่ จ้ะสับไม่ได้
แต่ถ้าสับได้นี่เอาต้นกล้วยมาสับนี่มันจะดีเลยไหม
ดีจ้ะ
มันจะกินดีไหมต้นกล้วยนี่
กินดี แบบคนไปตัดก็อายุเยอะแล้วนะไม่ไหว
อืม
แกก็เลยเอา
แก่แล้วพูดง่ายๆ
ผั กที่หมูเอาร้านหมูกระทะดีกว่า
<laughs> ดีกว่าถ้าเขาให้น่ะแล้วเขาไม่มีคิวจองหลายเจ้าเหรอหรือไง
ให้จ้ะ ไม่มีไม่มี
อ๋อ
บางทีถ้าเป็นงานมีงานอย่างงานศพงานแต่งก็ไปเอาเศษอาหาร
แล้วก็เอาก็ อ๋อเอาถังไปวางไว้ให้เขาใส่ให้
มา จ้ะใช่
น้ำก๋วยเตี๋ยวก็กินว่ะเจ๊บอก
กินกินจ้ะ
มันกินง่ายจังเนาะ
รอโรงเรียนเปิดแกก็มาแล้วเศษอาหารจากโรงเรียน
อ๋อหมายถึงว่าโรงเรียนก็แสดงว่าเป็นของเจ๊หมดเลยทั้งนั้นน่ะใน
จ้า
เศษอาหารโรงเรียนน่ะที่โรงเรียนน่ะ
จ้า
อืมเพราะว่าเจ๊ก็เป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนเนาะ ทำให้ มีอะไรที่ทำให้เจ๊ต้องขยายพันธุ์ขยายกิจการตรงนี้เยอะขึ้น
เหมือนกับว่าได้เลี้ยงแล้ว
มัน
ได้เลี้ยงแล้วได้ทำแล้ว
ตามน้ำเลย
เริ่มรู้มากขึ้นแกก็เลยตามน้ำ
แล้วก็มันก็อาจจะทำกำไรทำอะไรให้แกด้วยเนาะ
จ้ะ
แล้วเจ๊ก็จะมาทำอาหารขายให้เด็กนักเรียนอีก
จ้ะ
เป็นโรงอาหารอีกใช่ไหม
จ้ะ
ก็ใครสนใจ โทรมาหาเจ๊ได้เลยเนาะสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ตอนนี้ เอาหลายๆพื้นที่ตอนนี้ก็เขาเลี้ยงกันเยอะไหมภูหลวงเราตอนนี้
เลี้ยงเยอะอยู่ค่ะลุงหนูได้ยินว่าหนองเขียดก็เลี้ยงแต่หนองเขียดเขาจะไม่เลี้ยงปล่อยแบบนี้เขาจะทำเป็นโรงเรือนแล้วก็เทปูนอย่างดี
เหรอ
แต่เราไม่ได้เทปูน
หมายถึงว่าหมูป่านี่เหรอ
จ้ะแต่ตรงนั้นคือเขาเลี้ยงหลังบ้าน เลี้ยงหลังบ้านแล้วก็ทำเป็นโรงเรือนแบบนี้
หมูป่าแต่ว่าทำโรงเรือนไว้อย่างดี
จ้ะ
ก็คือไม่ได้ปล่อยแบบนี้
ไม่ได้ปล่อยอันนี้เราเลี้ยงปล่อยให้มันเดินเล่น
คือจริงๆแล้วก็แล้วแต่ว่าแต่ละฟาร์มจะจัดการยังไงเนาะ
จ้ะ
บางคนก็ พร้อมที่จะลงทุน ก็ทำเป็นโรงเรือนเป็นสัดเป็นส่วนพูดง่ายๆตอนนี้ก็
อันนี้มันก็เวลาเอาเข้าคอกแกก็เอาเข้าคอกคอกใครคอกมันอยู่
ต้องต้อนเข้าไหมหรือว่ามันเข้าเองมัน
เตะ มันก็เข้าเองมันเราก็เอาอาหารตั้ง
รอ
อาหารรางอาหารเอาไว้ตรงนี้
มัน
แล้วมันก็เข้า
ปล่อยให้มันเดินปล่อยให้มันออกกำลังกายมัน
จ้ะ
วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับเพื่อนๆที่เยี่ยมชมเนาะ มีฟาร์มหมูป่ามาถ่ายให้ชมแล้วนะครับสำหรับสมาชิกที่ สนใจที่จะเลี้ยงหรือว่ากำลังศึกษามีโอกาสได้มาถ่ายให้พี่น้องได้ชมกันนะครับขอบคุณมากๆครับสำหรับคลิปนี้นะครับ พบกันใหม่สำหรับคลิปหน้านะครับ EP หน้านะครับ กานต์แสงทองมีเดีย Channel ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ